สวัสดีครับ ที่ผ่านมาเราอาจเข้าใจกันว่าคุณสมบัติการปรับความสว่างอัตโนมัติ หรือ Auto Brightness ใน iPhone และ iPad อาจทำให้เซ็นเซอร์ตรวจวัดแสงทำงานตลอดเวลา เพื่อคอยตรวจสอบความสว่างของสภาพแวดล้อม และปรับความสว่างของหน้าจอให้เหมาะสม ทำให้ใช้พลังงานแบตเตอรี่เพิ่มขึ้น แต่เซ็นเซอร์นี้ได้รับการออกแบบมาและปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง ทำให้ใช้พลังงานในการทำงานน้อยมากครับ ตอนนี้การเปิดคุณสมบัติปรับความสว่างอัตโนมัติ จึงแทบไม่มีผลต่อการใช้งานแบตเตอรี่ที่สังเกตเห็นได้ครับ ในทางกลับกันการเปิดใช้งานคุณสมบัติการปรับความสว่างโดยอัตโนมัติ อาจช่วยประหยัดแบตเตอรี่ได้ เพราะ iPhone และ iPad จะปรับความสว่างของหน้าจอให้เหมาะสมกับสภาพแสงโดยอัตโนมัติ โดยทำให้หน้าจอไม่ต้องแสดงความสว่างสูงๆเอาไว้ตลอดเวลา ซึ่งหน้าจอเป็นส่วนหนึ่งที่ใช้พลังงานมากที่สุดของเครื่องนั่นเองครับ ดังนั้นการเปิดใช้งานการปรับความสว่างอัตโนมัติ จะช่วยให้ iPhone และ iPad ใช้พลังงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ซึ่ง Apple เองก็ระบุไว้ในเอกสารข้อมูลหน้าเว็บด้วย ซึ่งอัปเดตล่าสุดในเดือนเมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาครับ วิธีการเปิดใช้งานคุณสมบัตินี้ ในหน้าจอ Home แตะไอคอน การตั้งค่า แตะการช่วยการเข้าถึง แตะจอภาพและขนาดข้อความ เลื่อนหน้าจอลงไปด้านล่างสุด แตะเปิดสวิตช์ปรับความสว่างอัตโนมัติเพื่อเปิดใช้งานได้เลยครับ เมื่อเปิดคุณสมบัตินี้แล้ว ถ้าหน้าจอสว่างหรือมืดเกินไปจากการปรับโดยอัตโนมัติ เพื่อนๆสามารถเข้าไปปรับความสว่างได้ตามต้องการจากศูนย์ควบคุม ด้วยการแตะขอบด้านบนขวาของหน้าจอแล้วลากลงมา จากนั้นแตะบนสไลเดอร์แล้วลากขึ้นหรือลง เพื่อปรับความสว่างได้ตามต้องการเลยครับ หรือแตะค้างไว้เพื่อเปิดสไลเดอร์ขนาดใหญ่ เพื่อให้เราปรับแต่งได้ละเอียดยิ่งขึ้น หรือจะปรับจากการตั้งค่าของระบบ โดยในหน้าจอ Home แตะไอคอนการตั้งค่า แตะจอภาพและความสว่าง จากนั้นแตะแล้วลากสไลเดอร์เพื่อปรับความสว่างที่ต้องการได้เลยครับ เพื่อนๆที่เคยกังวลว่าการเปิดสวิตช์การปรับความสว่างอัตโนมัติ จะทำให้ใช้พลังงานแบตเตอรี่เพิ่มขึ้น ตอนนี้ไม่ต้องห่วงแล้วนะครับ สามารถเปิดใช้งานได้อย่างสบายใจ เพราะมีผลต่อการใช้พลังงานแบตเตอรี่น้อยมากครับ แต่ถ้าคิดว่าไม่ได้ใช้คุณสมบัตินี้ ต้องการความสว่างที่คงที่ตลอดเวลา ก็สามารถปิดใช้งานได้นะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับช่องสอนใช้ง่ายนิดเดียวในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ